ไหนกูจะดูซิว่าไอ้ไอ้ฝรั่งรวยกับอีเมียรวยเนี่ยมันรูปร่างหน้าตาอย่างไง วันนั้นถ้าคุณเดินออกไปแล้วคุณไม่บอกว่านั่งไม่ได้ครับออกไปมันก็จบแต่มึงแล้งน้ำใจเกินอีเมียเนี่ยตัวแสบอีเมียฝรั่งคนเนี้ยตัวแสบและมึงเป็นคนไทยหรือเปล่าวะอี มันขึ้น ไม่เข้าท่า ชายหาดเป็นสิทธิ์ของทุกคนเว้ย
เรียกว่าเป็นประเด็นเดือดมากเลยทีเดียวค่ะ จากกรณีที่ท่านเรวัตได้ออกมาพูดถึงกรณีที่ฝรั่งเตะหมอไทยนะคะ ซึ่งก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ มากมายเลยทีเดียว ในขณะที่มีอีกหนึ่งคลิปนะคะที่โซเชียลต่างพากันแชร์ ซึ่งเป็นคลิปที่ท่านเรวัตได้ฝากตรงๆจัดหนักจัดเต็มไปถึงเมียฝรั่ง ทนายความ แล้วก็ตัวของฝรั่งเองนะคะ จะเดือดขนาดไหนนั้นไปดูกันค่ะ จากกรณีแพทย์หญิงออกมาร้องขอความเป็นธรรมถูกชายชาวสวิตเซอร์แลนด์เจ้าของศูนย์อนุรักษ์ช้างเตะ ขณะนั่งบันไดชมจันทร์หน้าวิลล่าแห่งหนึ่ง บริเวณชายหาดภูเก็ตแถมยังถูกหญิงไทยซึ่งเป็นภรรยาด่ากราดอย่างหยาบคาย จนกระทั่งทั้งคู่ทนกระแสกดดันจากโลกโซเชียลไม่ไหว ต้องออกมายกมือไหว้ขอโทษ จากนั้นเหตุการณ์นี้ทำให้คนภูเก็ตเริ่มตื่นตัวแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างกว้างขวาง โดยมีหลายเพจนัดรวมตัวกันในวันอาทิตย์ที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้า นาฬิกา ที่หาดยามูตำบลปากคลอก อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ร่วมกันลงขันซื้อน้ำอาหารแบ่งปันพี่น้องที่มาร่วม Get Out David ขณะที่เพจคนพลัดถิ่นภูเก็ตโพสต์ข้อความระบุว่า สาม มีนาคม ขอเชิญร่วมงานเปิดหาดสาธารณะแหลมยามู ขอคืนพื้นที่โดยชาวบ้านและประชาชน สโลแกน Get Out David ซึ่งก่อนหน้านี้พลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรได้ออกมาแนะนำให้วัยรุ่นแถวหาดออกไปปูเสื่อหน้าบ้านฝรั่งที่เป็นข่าว โดยบอกว่าน้องๆที่เป็นวัยรุ่นแถวชายหาด มันเป็นสิทธิ์พวกคุณเลยไอ้หนูไปกันสัก ยี่สิบ คน แล้วไปปูเสื่อหน้าหาดบ้านฝรั่ง แต่อย่าเข้าไปในที่เขานะ ปูเสื่อหน้าหาดนั่งขวางเขาอยู่ตรงนั้น ดูซิว่าฝรั่งคนนี้จะออกมาทำร้ายพวกคุณไหม แต่ไม่ต้องพกข้าวหลามไปนะ ไปแต่ตัว แล้วก็นั่งมองเข้าไปในบ้าน ไม่ผิดกฎหมาย เพราะมองด้วยตาเฉยๆ ชายหาดเป็นสิทธิ์ของทุกคน โดยท่านเรวัตยังบอกอีกว่าไม่สนหรอกจะมีลูกชายเป็นตำรวจอยู่สอนอเทียนทะเล ถ้าหนูเป็นตำรวจก็ต้องไปอบรมนิสัยแม่ พร้อมท้าให้เปิดชื่อว่าเป็นตำรวจชื่ออะไรยศอะไร ตนเองมีลูกเป็นรองผู้บังคับการยังไม่แอคเลย และยังแนะนำต่อว่าให้วัยรุ่นไปปูเสื่อ นั่งดื่มกันเงียบๆหน้าบ้านของฝรั่งคนดังกล่าว ถ้าเมาก็นอนกันอยู่หน้าหาดนั่นแหละ
เอาอย่างนี้ น้องๆ ที่เป็นวัยรุ่น แถวนั้นน่ะแถวแถวชายหาดมันน่ะ มันเป็นสิทธิ์พวกคุณเลยไอ้หนู มึงไปกันสักยี่สิบคนแล้วมึงไปปูเสื่อหน้าหาดมันน่ะ อย่าเข้าไปในที่มันนะ มึงปูเสื่อหน้าหาดน่ะ นั่งขวาง มันอยู่ตรงนั้นเนี่ยดูซิว่าไอ้นี่มันจะมา ออกมากระทืบพวกคุณไหม คุณไปกันเลยเจ็ดแปดคนน่ะ นั่งกินเหล้ากันแหละนั่งกินเหล้าชายหาดหน้าบ้านมันน่ะ ไม่ต้องพก เขาลงเขาหลามไปนะไปแต่ตัวแหละ แล้วก็นั่งมองไปอะนั่งมองเข้าไปในบ้านมันน่ะนั่งมองไปในรีสอร์ทมันน่ะไหนกูจะดูซิว่าไอ้ไอ้ฝรั่งรวยกับอีเมียรวยเนี่ยมันรูปร่างหน้าตาอย่างไงไม่ผิดกฎหมายโว้ยเพราะมองด้วยตาเฉยๆปูเสื่อเลยเย็นมึงก็เอาเสื่อไปปูหน้าหน้ารีสอร์ทมันน่ะ ไปปูเสื่อกันเลยให้เต็ม ชายหาดเป็นสิทธิ์ของทุกคนโว้ย
ขณะที่อีกคลิปท่านเรวัตซัดเดือดยิ่งพูดยิ่งขึ้น โดยบอกว่าแค่คุณพูดลำโพงออกไปว่าห้ามนั่งหน้าหาดกลัวคนเข้ามาขโมยของ คนไทยก็ไปแล้ว อันนี้เขาไม่รู้ ไม่มีป้ายบอกว่าห้าม เขาก็คิดว่าเป็นที่สาธารณะ วันนั้นถ้าคุณเดินออกไปแล้วบอกนั่งไม่ได้ก็จบ แล้งน้ำใจเกิน ยิ่งเมียยิ่งตัวดี พร้อมทั้งฝากไปถึงทนายของฝรั่งด้วยว่าอย่าไปแก้ตัวให้เลย น้องมีอาชีพเป็นทนายความ
วันนั้นถ้าคุณเดินออกไปแล้วคุณไปบอกว่านั่งไม่ได้ครับออกไปมันก็จบเขาเป็นแค่ผู้หญิง อาการคลิปที่ออกมาเนี่ยเขานั่งกันชมเดือนชมตะวันตรงนั้นน่ะ แต่มึงแล้งน้ำใจเกิด ใช้ไม่ได้ ยิ่งเมียยิ่งตัวดีเลย ผมก็ฝากไปถึงคุณทนายของคุณเดวิดด้วยนะครับว่า อย่าไปแก้ตัวให้มันเลย น้องมีอาชีพทนายความเขาจ้างเรามาว่าความผมเข้าใจว่าคุณต้องปกป้องลูกความ ไม่ต้องไปอ้างว่ามันลื่นล้มหรอก ผิดว่าไปตามผิดก็บอกเดวิดว่ารับสารภาพไปตามตรงเลยคนไทยเนี่ยพร้อมให้อภัยคุณนะ ถ้ารู้จักว่าขอโทษ
อีกทั้งท่านเรวัตยังบอกอีกว่าหมอไม่ได้อีโก้สูงอวดดื้อถือดี เมียฝรั่งตัวแสบพร้อมถามว่าแล้วคุณเป็นคนไทยหรือเปล่า ซึ่งท่านเรวัตยิ่งพูดยิ่งขึ้นสบถออกมาว่าไม่เข้าท่า ซึ่งมองว่าที่ฝรั่งมีเมียเป็นคนไทยเพราะเข้ามาขอสิทธิ์อะไรก็ไม่ได้ ต้องใช้สิทธิ์ของเมีย เมียก็หลอกกินไป
อีเมียเนี่ยตัวแสบอีเมียฝรั่งคนเนี้ยตัวแสบบอกหมอขอโทษผัวมันได้แต่ฝรั่งจะขอโทษคนไทยไม่ได้แล้วมึงเป็นคนไทยหรือเปล่าวะ มันขึ้น ไม่เข้าท่า นะครับ ถามว่าเขาไทยต้องมีเมียคนไทยพวกนี้เข้ามาเนี่ยมันจะขออะไรก็ไม่ได้ มันอาศัยติดเมียทั้งนั้นแหละ เมียก็ หลอกเงินไปเถอะ
ถึงแม้ว่าฝรั่งคนดังกล่าวจะออกมายกมือไหว้ขอโทษแล้ว แต่ความรู้สึกของคุณหมอรวมถึงคนไทยเองก็ยังคงไม่ลืมนะคะ ซึ่งท่านเรวัชก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาจัดหนักจัดเต็มให้กับเคสนี้นะคะ ฝากเตือนไปถึงเมียฝรั่งว่าควรที่จะมีวิธีการจัดการที่ดีกว่านี้
ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และคอมเมนต์ข้อความดีๆไว้ใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นิดวีป แฟมิลี่ได้นำเสนอคลิปดีๆต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งให้เป็นสีดำไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย